หนอนใช้ตูด หนอนใช้ตูด
เยอะ ยายน่าเกลียด
แล้วใครสวยอะ
อย่า ไม่มีใครสวย บ้านเราไม่มีใครมีสวย ใครจะบอกสวย
สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทางช่องหมอแชนแนลครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 15 มีนาคม 2567 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผม จะมาตามเลขปู่ 38 ทางช่องครับผม ถูกเบิด ศูนย์ตัวเดียว บนอย่างเดียว อ๋อ ครับผม ยาวแฮงเนาะ งวดนี้ 7 ไปปู 7 6 ผมเลย บ่ตรงกันครับ ปูให้ 59 54 ครับผม ครับผม 5 กับ 7 เดี๋ยวเขียนให้เอฟซีทางช่องผมเนาะ ปู่ 38 โค้งสุดท้าย 58 ครับผม 58
เอาไปก่อน ใจเย็นๆ ว่าตัวไหน